กินไอ้เหี้ยมึงอะ
สวัสดีครับ ผมนายธนภัทร แก้วชัสูญ วันนี้จะมานำเสนอวงจร อินเวอร์เตอร์ แบบง่าย อุปกรณ์มีดังนี้ครับ หม้อแปลง ทรานซิสเตอร์ ตัวต้านทาน 2 ตัว ทรานซิสเตอร์ 2 ตัวครับ วิธีการต่อวงจร คือสายจากหม้อแปลงเส้นที่ 1มาต่อที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ครับ และออกกาวไปที่ขาตัวต้านทาน และต่อเข้าที่ขา C ของทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งครับ ส่วนขาสายที่ 3 ของหม้อแปลงมาต่อที่ขา C ของทรานซิสเตอร์เหมือนกันครับ อีกขาหนึ่งของทรานซิสเตอร์ก็ต่อขนานกับอีกขาหนึ่งของทรานซิสเตอร์อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไฟลบ ต่อออกมาครับ ไฟลบ ส่วนอีกฝั่งของหม้อแปลงต่อไปที่หลอดไฟครับ บวกและลบ ส่วนสายเส้นนี้คือสายไฟบวกครับ ขอบคุณครับ
มันคิดไม่ดีนะ
ผลที่ได้ครับ แบงค์ไฟมันจะติดแบบนี้นะครับ